สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะว่า วันนี้ครูหมวยและครูเบลจะให้เด็กๆเรียนรู้และทำกิจกรรมอะไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ พระราชประวัติในหลวงรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 เป็นพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันของประเทศไทย นับเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยในวิทยาการด้านการทหารตั้งแต่ท่านทรงพระเยาว์ ทรงรับการศึกษาด้านการทหารจากประเทศออสเตรเลีย และยังทรงสนพระทัยเกี่ยวกับวิทยาการการบิน
พุทธศักราช 2558 ทรงจักรยานพระที่นั่ง นำประชาชนทั่วประเทศ ปั่นจักรยานในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ ประชาชนชาวไทยได้ร่วมใจแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะเด็กๆ ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เด็กๆ รู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกัน และเด็กๆ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นไหมคะ ไม่เป็นใช่ไหมคะ งั้นวันนี้ครูเบลมีเพลงสรรเสริญพระบารมีมาให้เด็กๆฟัง เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ไปฟังเพลงกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆร้องตามกันได้ไหมคะ ค่ะ ส่วนเด็กๆ คนไหนที่ยังร้องตามไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆ ฝึกฟังเพลงบ่อยๆ และก็ร้องตามบ่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะร้องได้เองค่ะ วันนี้นะคะครูเบลมีความหมายของเพลงสรรเสริญพระบารมีมาบอกให้เด็กๆ ได้รู้ด้วยนะคะ ความหมายของเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ก็คือประชาชนนะคะจะขอกราบไหว้ในหลวง ผู้ที่ปกครองประเทศชาตินะคะ แล้วก็ปกครองประชาชนนะคะ ให้มีความสุขค่ะ ซึ่งในหลวงนะคะมีบุญญาธิการมากนะคะ ประชาชนทุกคนนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ เด็กๆ จึงขอให้พระองค์นะคะ สมประสงค์ในทุกสิ่งค่ะ เป็นการถวายพระพรชัยแด่พระองค์นะคะ เด็กๆ เวลาเราได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เราจะต้องยืนตรง เด็กๆลองยืนตรงดูสิคะ เด็กๆ คนไหนนะคะ ที่ได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้เด็กๆยืนตรง และร้องเพลงตามนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะครูเบลมีกิจกรรมให้เด็กๆ วาดภาพระบายสีนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ตามรูปที่ครูเบลส่งไปและระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ วันนี้นะคะครูเบลขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมส่งมาทางไลน์นะคะเด็กๆ